อาหารและโภชนาการสำหรับเด็กวัยเรียน อาหารคือสิ่งที่มนุษย์กินดื่มหรือรับเข้าสู่ร่างกายเพื่อช่วยซ่อมแซมอวัยวะที่สึกหรอและทำให้กระบวนการต่างๆในร่างกายดำเนินได้อย่างปกติ โภชนาการคือความต้องการสารอาหาร การเปลี่ยนแปลงของอาหารในร่างกาย และร่างกายเอาสารอาหารไปใช้ตลอดจนถึงการย่อยการดูดซึมและการขับถ่าย สารอาหารคือสารที่อยู่ในอาหารเมื่อเรากินเข้าไปแล้วช่วยในการเผาผลาญให้เกิดเป็นพลังงาน เพื่อช่วยในการเจริญเติบโตการสร้างและซ่อมแซมเนื้อเยื่อต่างๆของร่างกาย อาหารมีอยู่หลายอย่างหลากหลายประเภท ร่างกายต้องการสารอาหารประเภทที่แตกต่างกัน เราควรเลือกรับประทานอาหารที่เหมาะสมในแต่ละวัน เพื่อให้ร่างกายทำงานได้ดีมีสุขภาพที่แข็งแรง เด็กวัยเรียนควรกินอาหารครบ 5 หมู่ ในแต่ละหมู่ให้หลากหลายเพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารต่างๆ ครบถ้วนและเพียงพอจึงแบ่งอาหารหลักตามสารอาหารและลักษณะของอาหารแต่ละประเภทที่สามารถกินทดแทนกันได้ในหมู่เดียวกัน ทั้งหมด 5 หมู่ หมู่ที่ 1 เนื้อสัตว์ไข่นมและถั่วเมล็ดแห้ง สารอาหารหลักของหมู่ที่ 1 คือโปรตีนช่วยสร้างเซลล์กล้ามเนื้อเนื้อเยื่อ กระดูกภูมิคุ้มกันฮอร์โมน เอนไซม์โปรตีน 1 กรัมให้พลังงาน 4 กิโลแคลอรี่ สารอาหารประเภทโปรตีนได้แก่ เนื้อสัตว์ เช่นหมูไก่วัวปลากุ้งเครื่องในสัตว์ ไข่เช่นไข่ไก่ไข่เป็ดไข่นกกระทา นมและผลิตภัณฑ์จากนม เช่นนมโคนมเปรี้ยวโยเกิร์ตเนยแข็ง ถั่วเมล็ดแห้งเช่นถั่วเหลืองถั่วเขียวถั่วแดงงาดำงาขาว หมู่ที่ 2 ข้าวแป้งเผือกมันและน้ำตาล สารอาหารหลักของหมู่ที่ 2 คือคาร์โบไฮเดรต ช่วยให้พลังงานแก่ร่างกายเป็นหลัก ทำให้ร่างกายมีพลังงานใช้ในการทำกิจกรรมต่างๆ คาร์โบไฮเดรต 1 กรัมให้พลังงาน 4 กิโลแคลอรี่ สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตได้แก่ ข้าวเจ้าข้าวเหนียวบะหมี่เส้นก๋วยเตี๋ยวขนมจีนขนมปังแป้งเผือกมันข้าวโพดน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บ หมู่ที่ 3 ผัก สารอาหารหลักของหมู่ที่ 3 คือวิตามินและแร่ธาตุ ช่วยเสริมสร้างให้ร่างกายแข็งแรง มีใยอาหารที่ช่วยระบบขับถ่ายชะลอการขึ้นของระดับน้ำตาลและคอเลสเตอรอลในเลือด สารอาหารประเภทวิตามินแร่ธาตุได้แก่ ผักบุ้งผักกาดคะน้าถั่วฝักยาวมะเขือเทศฟักทองแครอทกะหล่ำม่วงพริกมะเขือ หมู่ที่ 4 ผลไม้ หมู่ที่ 4 มีสารอาหารหลักคือวิตามินและแร่ธาตุ ช่วยเสริมสร้างให้ร่างกายแข็งแรง สร้างเสริมภูมิต้านทานโรคและอวัยวะต่างๆทำงานได้อย่างปกติ มีกากอาหารช่วยระบบขับถ่ายช่วยป้องกันโรคมะเร็งได้บางชนิด สารอาหารประเภทวิตามินแร่ธาตุได้แก่กล้วยส้มมะละกอขนุนมะม่วงลำไยมังคุดเงาะฝรั่งแก้วมังกร หมู่ที่ 5 ไขมันและน้ำมันสารอาหารหลักของหมู่ที่ 5 คือไขมัน เป็นแหล่งอาหารที่ให้พลังงานสูงให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายเป็นตัวช่วยในการดูดซึมวิตามินที่ละลายในไขมัน เช่นวิตามิน A D E K ไขมัน 1 กรัมให้พลังงาน 9 กิโลแคลอรี่ สารอาหารประเภทไขมันได้แก่น้ำมันจากพืช เช่นน้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันงา น้ำมันดำข้าว น้ำมันทานตะวันกะทิ ไขมันจากสัตว์ได้แก่น้ำมันกากหมูเนยน้ำมันไก่มันแทรกในเนื้อสัตว์ ธงโภชนาการเป็นเครื่องมือที่ช่วยแนะนำสัดส่วนปริมาณและความหลากหลายของอาหารที่คนไทยควรบริโภคในหนึ่งวันและนำไปสู่การปฏิบัติในชีวิตประจำวัน แบ่งเป็น 4 ชั้น ชั้นที่ 1 ข้าวแป้งกินในปริมาณที่มากที่สุดให้สารอาหารหลักคือคาร์โบไฮเดรตเป็นแหล่งพลังงานหลักชั้นที่ 2 คือ พืชผักผลไม้กินปริมาณรองลงมาให้วิตามินแร่ธาตุและย่อยอาหารชั้นที่ 3 คือ เนื้อสัตว์ถั่วนมกินปริมาณพอเหมาะเพื่อให้ได้โปรตีนคุณภาพดีขั้นที่ 4 คือ น้ำมันน้ำตาลเกลือกินแต่น้อยๆเท่าที่จำเป็น 9 ข้อปฏิบัติการกินอาหารเพื่อสุขภาพที่ดีของเด็กวัยเรียน ข้อที่ 1 กินอาหารให้ครบทุกกลุ่มแต่ละกลุ่มให้หลากหลายในปริมาณที่แนะนำตามธงโภชนาการ และหมั่นดูแลน้ำหนักตัวและส่วนสูงตามเกณฑ์มาตรฐาน ข้อที่ 2 กินข้าวเป็นหลักเน้นข้าวกล้องข้าวซ้อมมือสลับกับอาหารประเภทแป้งเป็นบางมื้อ ข้อที่ 3 กินปลาไข่เนื้อสัตว์ไม่ติดมันถั่วเมล็ดแห้งและผลิตภัณฑ์จากถั่วเป็นประจำ ข้อที่ 4 กินพืชผักและผลไม้หลากหลายสีเป็นประจำ หลีกเลี่ยงผลไม้รสหวานจัด ข้อที่ 5 ดื่มนมรสจืดและกินอาหารอื่นที่มีแคลเซียมสูงควรดื่มนมจืดวันละ 2 แก้ว ข้อที่ 6 หลีกเลี่ยงอาหารไขมันสูงอาหารหวานจัดและเค็มจัดลดโซเดียมลดเครื่องปรุง ข้อที่ 7 กินอาหารที่สะอาดปลอดภัยและปรุงสุกใหม่เลือกซื้อจากแหล่งที่เชื่อถือได้ตรวจสอบวันหมดอายุและเครื่องหมายรับรองคุณภาพ ข้อที่ 8 ดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพอและหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มรสหวาน เด็กวัยเรียน 6-11 ปี ควรดื่มน้ำ 7-12 แก้ว และเด็กอายุ 12-18 ปี ควรดื่มน้ำ 13-17 แก้วต่อวัน ข้อที่ 9 งดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เด็กวัยเรียนควรหลีกเลี่ยงและไม่ยุ่งเกี่ยวกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด